สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกคนนะครับผมสวัสดี
ค่ะ
เอฟ ซี แฟนคลับของทางโตเกียวมิวสิกสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับของทางแพรวพราวแสงทองนะครับ มื้อนี้เฮาสามคนจะมาเว้าถึงเรื่องลิขสิทธิ์เพลงฮอยใจบั้งไฟแสนอ่า
ค่ะ
ค่ะ
หลังจากที่น้องเพลงพิรดา กะ
แถลงข่าว
ได้ประกาศเจตนารมณ์แล้วว่าจะอยู่กับวงแพรวพราวแสงทองแล้วทาง
ค่ะ
ค่ะ
บอสบิ๊กนะครับก็ได้คืนสัญญาให้
ฉีกสัญญา
ซึ่งอ่าเอิญฉีกก็ได้ซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
อืม
สัญญา สิบ ปี ถ้าเว่าถึงว่าถ้าเป็นปกตินะ
ค่ะ
ถ้าเป็นค่ายอื่นเนี่ย การฉีกสัญญาครั้งนี้เนี่ย มีมูลค่านะครับ ต้องจ่ายค่าเสียหายให้เขาเนี่ยเจ็ด
เจ็ดหลัก
เจ็ดหลัก
หลัก
ค่ะ
หลักล้านพี่น้องครับ แต่ว่าพอบิ๊กใจดี
แอน ค่ะ
ค่ะ
ใจดีมาก
ใจดี
ค่ะ
ที่อืมที่ไม่เก็บค่าอ่าฉีกสัญญาไม่เก็บค่า
ที่สุด ใช่
ใช
ฉีกสัญญาใดๆ
่
แล้วเพลงนี้พ่อบิ๊กก็เป็นคนจดลิขสิทธิ์
เลย อืม
ค่ะ
เป็นคนถือลิขสิทธิ์เป็น
เป็นคนแต่ง
ใช่
คนจัดการเรื่องนี้ใช่
เป็นคนสั่งทำเป็นคนสั่งทำเลย
ค่ะ
สั่ง
ก็เรียกได้ว่า
เนาะ
ทำ
เป็นการบีบงานจากบอสบิ๊กโดยตรงนะคะแล้วก็เป็นการประสานงานของบอสบิ๊กกับทางด้านอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์นะคะ
อืม ครับ
และเพลงนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นกระแสโด่งดังมากๆค่ะเพลงหอยใจบ้างไฟแสนฮิตทั่วบ้านทั่วเมืองตอนนี้ฉลองยี่สิบหกล้านวิวใช่ไหมคะ
อืม อ่ะ อุ้ยไม่ใช่ จะจะจะสามสิบแล้วนะ
เกินแล้วใช่ไหมคะ โอ
สามสิบตอน
เดี๋ยว้จะขอเข้าไปดู
ค่ะ ขออนุญาตเช็คยอดวิวแบบว่าละเอียดเลย
เมื่อไม่กี่วันนะฉลอง
นี่ ยี่สิบเก้า ล้านทะยานขึ้นสู่
ค่ะ
สามสิบ ล้าน ถือว่าปังมากๆ
โอ้โ
ค่ะ
เป็นเพลงที่
ห
ห้าเดือนแล้ว
ปังอืม
ค่ะ
ลงไปห้าเดือนแล้วก็ยัง
ค่ะ
ปังจริง
ปังใช
ๆเอ้า
่
มือว่านเพิ่นว่าจังใดกันแน่เฮาเด็บนั่งฟังในไลฟ์สดแถลงข่าว
นั่งฟัง
ค่ะก็เรียกได้ว่าเป็นข่าวใหญ่นะคะระดับ
อืม
อืม
ประเทศเลยเพราะว่าผู้ชมยอดไลค์เนี่ยมากถึงเก้าหมื่นเกือบแสนแสนนะคะ
อืม
ก็คือคนไปชมเยอะมากค่ะจากการแถลงข่าวเนาะศิลปินโตเกียวมิวสิกนะคะว่าใครจะอยู่หรือจะไป
อืม
ค่ะสำหรับใครที่จะไปก็คือเตรียมตัวเข้าแถลงข่าวณเมื่อวานที่ผ่านมาเนาะ
อืมทุกคน
อืม
แต่ก็มีเพียงแค่น้องเพลงพิมรดาค่ะที่ได้ออกมาแถลงข่าวนะคะ
อืม
เพราะก็คือน้องเองก็ได้เลือกอยู่กับวงของแม่แพรวก็
ค่ะ
ครับ
คือวงแพรวพราวแสงทองเพราะน้องชอบหมอลำ
อืม อยากเป็น
อ่
ค่ะ
หมอลำ
า
เป็นหมอลำนี่แหละค่ะ
ค่ะ
เจตนารมณ์ของน้องชัดเจนมาก
ใช
ค่ะ
่
น้องเว้ามาตั้งแต่มือแรกที่เข้ามา
แมน
น้องบอกว่าน้องอยากเป็นหมอลำ
แมน
ทุกวันนี้น้องก็พูดแบบว่าอยากเป็นหมอลำ
ค่ะ
อยากเป็นหมอลำ เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อบอสบิ๊กเปิดโอกาสให้เลือก
ค่ะ
น้องก็ขอเลือกแล้วกัน
อืม
แล้วไม่ใช่แค่น้องเพลงนะอยากเป็นหมอลำน้องคอ
อืม
ค่ะ
ปเตอร์ก็ชอบมาก
อืม
ค่ะ
แล้วทีนี้พ่อบิ๊กขอไว้แม่แพรวได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อ
อืม ครับ
หลังที่อ่าไลฟ์สดชี้แจงแถลงการณ์เนาะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วทีนี้น้องขอน้องคอปเตอร์ไว้พ่อบิ๊ก
อืม
ค่ะ
เป็นคนขอไว้
อื
อ่าแต่
อืม
ม
แม่แพรวก็ยังห่วงๆอยู่เพราะว่า
อืม
น้องคอปเตอร์น่ะชอบหมอลำมาก
อื
หมอลำจ๋า
มักลองมัก
ม
เลยหมอลำจ๋าเลย
ล่ำแมนมักลองมักล่ำแห้งแต่ว่าก็ให้อยู่กับพ่อบิ๊กต่อไปเพราะว่า
ค่ะ อืม
อ่า ในเมื่อน้องเพลงเลือกที่จะมาอยู่กับแม่แพรวก็มาแต่น้องเพลงน้องคอปเตอร์ก็อยู่
อืม
อืม
โตเกียวมิวสิกต่อไป
ครับผม
ค่ะ
อืม
ก็คืออย่างนี้เนาะสำหรับการที่พ่อบิ๊กให้โอกาสในครั้งนี้เนื่องมาจากว่าเด็กๆอะค่ะเติบโตมากับแสงทองฟินแลนด์กับค่ายเพลงโตเกียวฉะนั้นแล้วการบริหารงานก็คือเป็นทั้งพ่อบิ๊กแม่แพรวนะคะที่บริหารร่วมกันมาการแสดงเนี่ยก็ขึ้นวงแสงทองฟินแลนด์
ใช่
อืม
ฉะนั้นเด็กๆจึงมีความผูกพันค่ะกับทั้ง เรียกได้ว่าสองค่ายนี้สองวงนี้
อืม
สด
อย่างเงี้ยอ่าเขาเรียกว่าสองที่เนาะ
หนึ่งวงหนึ่งค่าย
หนึ่งใช่ก็
อืม
อืม
เลยให้โอกาสนะคะเด็กๆได้เลือกในครั้งนี้แล้วก็เรียกว่าพ่อบิ๊กกับแม่แพรวก็คือแบ่งแยกกันชัดเจนเนาะสำหรับค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกแล้วก็วงหมอลำตอนนี้ก็เป็นวงแพรวพราวแสงทองค่ะ
แสงทอง
อืม
ค่ะ
นี่หลังๆนะครับผมผมได้ไปเห็นเนาะเหมือนเขาจะเริ่มผลักดันค่ายเพลงเต็มกำลังแล้วนะแพรวๆอ่ะ
ค่ะ อ๋อ
ใช่
ค่ะ
แพรวพราว พี พี Music
ค่ะ
Official
Official
ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อจะเริ่มผลักดันค่ายนี้ให้ขึ้นมาเป็นค่ายเพลงแล้วเพราะว่าล่าสุดเห็นมาแชร์เออเห็นมา
แล้ววันนี้ปล่อยเพลง
ค่ะ
แชร์มานู่นนี่นั่นแล้ว
แล้วก็มีการออดิชั่นนะ
ใช่
อืม
คะสำหรับศิลปินหน้าใหม่ของแพรวพราวแสงทองค่ะ
อ่า
ครับอ่ะมาขอเปิดหน่อยนะครับผมลิขสิทธิ์เพลงฮอยใจบั้งไฟแสนเพลงที่โด่งดังที่สุดในตอนนี้ทะยานขึ้นสู่
ค่ะ
สามสิบ ล้านวิวแล้วน้องเพลงเป็นคนร้องไว้
ค่ะ
ค่ะ
ประพันธ์โดยอาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์นะครับเราไปฟังคลิปเลยว่าแม่แพรวถามสดๆนะตอนนั้นเลยว่าอ้าวแล้วลิขสิทธิ์เพลงแล้วเรื่องเพลงฮอยใจบั้งไฟแสนนี่อะไรยังไงเอาไปร้องได้หรือเปล่ามาฟังพร้อมกันนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ขออนุญาตเปิดนะครับ
วงหมอลำแล้วก็
สุดแล้วใช่ไหมนี่
นำเสนอในเรื่องของการแสดงหน้าเวทีมากกว่านำเสนอเจ้าภาพมากกว่า
อ่ะ
อืม
ไม่เป็นไร
อ่าแต่สำหรับน้องเพลงก็ คือคือน้องมามาในแนวการทำซิงเกิลก็ก็ดูดูกันไปว่าจะจะจะสานต่อในเรื่องของซิงเกิลน้องยังไง
อืม
อ่าแต่ก็มีคำถามว่าแล้วฮอยใจบั้งไฟแสนพ่อบี้จะคิดค่าลิขสิทธิ์กับน้องไหมถ้าน้องเอาไปร้อง อันนี้ก็คือคำถาม
เรื่องค่าลิขสิทธิ์
อ๋อ ก็คือเรื่องของเพลงฮอยบ้างไฟแสนนะครับ ผมเป็นคนสั่งแต่ง
อืม
อืม
เป็นคนสั่งทำเป็นคนคือผมเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วเพลงนี้นะครับ ก็คือทุกๆเพลงที่น้องเพลงร้องเป็นลิขสิทธิ์ของผมเป็นคนถือเองหมด
ค่ะ
ค่ะ
แต่ผมก็ชัดเจนตั้งแต่วันแรกแล้วว่า ทุกคนร้องฟรีเราไม่เก็บตังค์เราไม่มีอะไรทั้งสิ้น ก็คือเราเอาเพลงนี้ให้ทุกคนไปร้องเพื่อที่จะมาหากินเป็นการต่อยอด
ค่ะ
รวมถึงตัวน้องก็ยังสามารถเอาไปทำมาหากินได้ต่อไปเหมือนเดิมนะครับ ก็สามารถเอาไปร้องได้เลยไม่มีลิขสิทธิ์ว่าอย่างน้อยอ่ะน้องก็เป็นเจ้าของเพลงเป็นคนร้อง
ค่ะ
เชื่อว่าก็ถ้าไม่ใช่น้องร้องก็อาจจะไม่อาจจะไม่ดังก็ได้แต่นี้มัน
อืม
อืมใช่ค่ะ
อาจจะดังมันก็แล้วแต่แต่อาจจะเหมาะ
อืม
ค่ะ
สมกับน้องเพลงนี้นะครับก็คือต้องยกเครดิตให้เขาเขาทำไว้เพราะ
อืม
ค่ะ
ตัวเนี้ยก็คือร้องได้เลยลูกหนูร้องทุกงานร้องได้ทุกงานเลยลูกแล้วก็ทุกคนก็สามารถร้องได้
ค่ะ
นะครับแล้วส่วนเพลงของแม่จินก็เป็นนี่เป็นของแม่จินอันนั้นผมก็ไม่สามารถตอบได้ต้องไปถามแม่จินทางสังกัดแม่จินตลาดกุลาบอ่าแต่ว่าในของตัวคิวมิวสิกนี่ทุกเพลงร้องฟรี
ค่ะ
อ่า
no ลิขสิทธิ์เออไม่ต้องมาขอเอกสารเลยไปร้องเลยไม่มีการฟ้องร้องอะไร
ค่ะ น่าน
สโลแกน
ทั้งสิ้น
ชัด
ค่าย
สำหรับผมนะครับ
ชัดเจน
อ่ะโอเคครับ
ชัดเจนค่ะ
สรุปก็คือชัดเจนนะครับผมที่หลายๆคนสงสัยหลายๆคนถามเข้ามาว่าแล้วเรื่องลิขสิทธิ์เพลงเนี่ยแม่แพรวถามเลยว่าค่าลิขสิทธิ์เพลงถ้าจะเอาไปร้องเนี่ยต้องเสียไหมนู่นนี่นั่นไหม
ค่ะ ค่ะ
ฮอยใจบั้งไฟแสนบอสบิ๊กตอบมาชัดชัดเจนมากก็คือเพลงนี้ในเจตนารมณ์ของบอสบิ๊กตั้งแต่
ใช่
ความตั้งใจเดิมค่ะ
แต่งมาปล่อยออกมาก็คือ มีลิขสิทธิ์แหละแต่ว่าไม่เก็บลิขสิทธิ์
มีลิขสิทธิ์ไม่เก็บ
ใครอยากจะร้องเอาไปร้องเลยหรือใครอยากจะเอาไป cover ก็ไม่ต้องมาขออะไรเลยเอาไป
ร้องเลย ต้องขอใช
cover เอาไปร้องได้เลย่ โอ้ใจกว้างดังมหาสมุทร
โอ้ สุดยอด
ว่า
ค่ะค่ะ
เพราะว่าความตั้งใจของบอสบิ๊กคือว่า
ความตั้งใจเดิม
ตั้งแต่แรก
ความตั้งใจของบอสบิ๊กคือ
ค่ะ
อยากจะให้ศิลปินเนี่ยเอาเพลงนี้ไปร้องแล้วก็ต่อยอด
อ่
อ่าเป็นการต่
ต่อยอดไป
า
อยอดแล้วก็เป็นการแบบว่าส่งเสริมนะคะกับศิลปินหน้าใหม่ที่ได้นำเพลงอย่างเงี้ยมา
ใช่
cover หรือไปร้องตามงานต่างๆเนี่ยค่ะก็จะไม่ต้องเสียลิขสิทธิ์เนาะก็ถือเป็นการช่วยตรงนั้นด้วยค่ะ
อืม ครับนี่แหละครับโอ้ยเห็นถึงความใจกว้างของผู้บริหารคนนี้เลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องแรกเรื่องการฉีกสัญญาโดยที่ไม่ต้องจ่ายเงินสักบาท
ค่ะ ค่ะ
ใช่
อ่าเพราะสัญญาสิบปีถือว่านานนะสิบ
ใช
นานนา
่
ปีเนี่ยเราก็หลักไอเขาเรียกว่า
นนาน หลักเจ็ดหลัก
อ่าเจ็ดหลักนี่ก็ถือว่าเยอะนะ
ล้าน
หลักล้านพ่อบิ๊กบอก
เยอะเยอะค่ะ
เออ
ว่าถ้าสำหรับค่ายใหญ่เขาก็ต้องเก็บอยู่แล้วเพราะ
แมน
ใช่
ว่ามันเสียหายเขา
จน
อืม
ลงทุนไปเยอะ
สื่อต่างๆใช่ค่ะจนสื่อใหญ่ต่างๆนะคะก็นำข่าวนี้ไปลงว่าใจป่ามากๆเพราะสำหรับค่าย
อืม
อืม
เพลงแล้วกันคือสัญญาเนี่ยเป็นหลักจริงๆแล้วก็คิดเงินตามจริงแต่นี่ก็คือไม่ได้คิดอะไรเพราะว่าเนื่องจากสืบเนื่องมาจากก็เด็กๆเติบโตมาทั้งสองสองวงอะค่ะสองหนึ่งวงหนึ่งค่ายเพลงอ่าให้โอกาสเด็กๆได้เลือกค่ะ
อืม อืม ครับผมอ่ะนี่ก็คือข่าวสารเรื่องราวที่เราเรานำมาฝากกันนะครับผมในเรื่องที่คนอยากรู้แล้วก็ได้รู้กันแล้วเนาะแต่ว่าหลายๆคนก็รู้แล้วแหละว่าเพลงเขาก็เป็นลิขสิทธิ์ของบอสบิ๊กแต่บอสบิ๊
มีลิขสิทธิ์ ค่ะ ค่ะ
ใช
กไม่
ไม่
่
เก็บค่าลิขสิทธิ์ถ้าใครจะเอาไป
เก็บ
ใช
ร้อง
่
ไม่ใช่แค่น้องเพลงนะครับศิลปินทั่วประเทศใครอยากจะร้องนำไปร้องได้เลยไม่เก็บ
ทุกคน
ค่ะ
ลิขสิทธิ์อ่ะ
ใช่ค่ะ
ป้าดบุญกุศลค่ะเนาะใจกว้างค่ะคอย
เนาะค่ะ
พ่อบิ๊กเป็นคนใจดี
บอสบิ๊ก ขอให้บอสบิ๊กเจริญเจริญเด้อขอให้ร่ำรวยไปหนาขอให้ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกดังๆปังๆไปหน้านะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ฝากไลฟ์ อี พี สามเนี่ย
อืม
อ่าวันที่สิบหก
อืมพรุ่งนี้นี่
ค่ะ อีพีสาม ของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะคะวันที่สิบหกนี้อย่าลืมค่ะใครที่ยังไม่ซื้อบัตรซื้อตั๋วค่ะสามารถซื้อที่ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกแฟนเพจนะคะเข้าไปกดลิงก์ซื้อได้เลยนะคะรับรองว่าคุณจะพบเซอร์ไพรส์ใหม่ๆเยอะแยะแน่นอนค่ะ
อืม ใช
จะมีการเปิดตัวศิลปินใหม่ด้วยนะ
่
ใช่
ใช่
ศิลปิน
ค่ะ
นักร้องหญิง
หญิง
แล้วก็มีเห็นมีบอสบิ๊กแต่งเป็นหญิงนะโปสเตอร์ออกมาอ่าก็ต้องรอ
อืม อืม
แล้วน้องแล้วน้องน้ำทิพย์ก็มาด้วยนะวัน
ติดตามค่ะ
อ
โอ
นี้อ่า
ื
้
ม
อยู่ในโปสเตอร์น่ะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะโอเค
อืม
รอติดตามเลยค่ะ
ครับครับผมฝากด้วยนะครับไลฟ์ อี พี สาม ของ Tokyo Music นะครับพรุ่งนี้ สิบหก มีนาคมนะครับเจอกันซื้อบัตรซื้อตั๋วได้ที่เพจค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกครับผมสำหรับวันนี้เราสามคนขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ใน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ